ในส่วนของตัว performance แนวราบเนี่ยเขาเนี่ยดูดีนะครับคอนโดเนี่ยเขาก็เป็นเบอร์หนึ่งมาสัก สองสาม ปีแล้วก็สำหรับตัวศุภาลัยเองจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อ
อืม
เราก็ชอบเขานะครับในเรื่องของความสามารถในการพัฒนาโครงการที่ดีและชัดเจนแล้วก็เป็นกึ่งๆเป็น pure play housing developer ในเมืองไทยส่วน เอพี
ครับ
ที่เราเลือกเนี่ยจริงๆก็ เป็นเพราะว่าความสามารถในการพัฒนาโครงการของเขาเนี่ย ยังยืนระยะได้อยู่ นานเขายังเป็นเบอร์หนึ่งได้อยู่ยอดขายแนวราบระดับหมื่นล้านบวกลบเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมมาก
ฉะนั้นครับขออนุญาตเข้ามาที่หุ้นเด่นเลยแล้วกันนะนะครับ ขอสามบวกหนึ่งนะครับขอสามก่อนสามหุ้นเด่นจากหลักทรัพย์กสิกรไทยในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ขออันดับสาม อันดับสองและอันดับหนึ่งเหมือนเดิมนะครับอันดับสามนะครับ
ได้
top pick อันดับสามในกลุ่มนี้เป็นใครครับคุณโจ้ครับ
ครับ คือตอนนี้เราดูทั้งตัว performance ของเขา outlook แล้วก็ดูเรื่องราคาหุ้นมาประกอบด้วยนะครับเราไม่ได้ดูปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งเพราะฉะนั้นโดยรวมๆแล้วเนี่ยณจุดนี้ top pick อันดับสามเป็น Origin
อืม
Property นะครับเหตุผลก็เป็นเพราะว่าในส่วนของตัว performance แนวราบเนี่ยเขาเนี่ยดูดีนะครับคอนโดเนี่ยเขาก็เป็นเบอร์หนึ่งมาสัก สองสาม ปีแล้วนะครับแล้วก็การ transform ของตัวบริษัทเองจากบริษัทธรรมดาขึ้นเป็น holding แล้วก็มี business เยอะแยะมากมายเนี่ยก็ low rise ก็ก็ชัดเจนไปแล้วก็เดี๋ยวจะมีโรงแรมเข้ามาเพิ่มเติมแล้วก็ after sale service เนี่ยทำให้บริษัทเนี่ยดู เอ่อ เป็นหุ้นที่สามารถถือได้ในระยะกลางถึงยาวนะครับแต่ว่าระยะสั้นอาจจะมีประเด็นนิดหน่อยในเรื่องของตัว balance sheet ของเขาที่เนื่องจากขยายเยอะเพราะฉะนั้นก็คือจะมี ดี อี ที่สูงกว่าโดยเปรียบเทียบเมื่อเทียบกับคนอื่นที่เป็นเบอร์สองเบอร์หนึ่งที่ที่ผมเลือกในวันนี้นะครับจริงๆไม่ได้มีอะไรที่น่ากังวลแต่ว่าโดยเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยเขาอาจจะมีประเด็นนิดหน่อยที่อาจจะทำให้ให้ให้สู้เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองไม่ได้แต่ภาพรวมๆเราก็ยังชอบ
อืม ครับ
บริษัทอยู่ครับ
ครับเสริมนิดเดียวครับแล้วอย่างบิทาเนียซึ่งเป็นลูกของ Origin ณขณะนี้ spin-off เข้าตลาดหุ้นไปด้วยเรียบร้อยแล้วเนี่ย จะเป็นลูกที่ส่งเสริมแม่อย่างตัว Origin ด้วยไหมครับสำหรับบิทาเนียครับคุณโจ้
ใช่ ก็ในในในภาพช่วงที่ผ่านมาก็ยังไม่ได้เห็นอะไรที่เป็นความเสี่ยงขนาดใหญ่ นะครับ ที่ทำให้ราคาหุ้นลงมาขนาดนี้นะครับ ในมุมของตัวยอดขายเอง คิว สอง ก็ยังทำ record high ที่ สองพันหกร้อยล้าน
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของกำไรปีนี้เองเนี่ยก็เรามีการปรับขึ้นจากเดิมด้วยซ้ำไปเนื่องจากว่ามันมีการทำ เจ วี Low Rise เข้ามาแล้วตั้งแต่ ไอ พี โอ แล้วก็มีประเมินกันแล้วว่าจะมีเรื่องนี้แต่สุดท้ายก็มีจริงๆนะแต่เรายังไม่ได้รวม
อืม
ก็พอรวมเสร็จก็เลยทำให้
ครับ
คือเพราะเนี่ยภาพยังดูดีแต่ว่าประเด็นนิดเดียวถ้าจะถามว่าเอ๊ะทำไมราคาเขาลงมาพอสมควร มากกว่าคนอื่นเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเป็น growth stock
อืม โอเคสำหรับบริทาเนีย
จริงๆต้องยอมรับนะครับ ต่ำ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเติบโต
เอาละครับ
อาจจะโตเยอะปีถัดไปจะโตเยอะอีกเพราะหุ้นแบบนี้ก็เลยจะโดนตลาดให้น้ำหนักที่ลดลงมากกว่าในสถานการณ์แบบนี้ก่อนครับ
ครับ นั่นคือตัวบริทาเนียนะครับ เอาละครับ กลับมาที่ตัวแม่คือ Origin Top Pick อันดับ สาม นะครับ หลักทรัพย์กสิกรไทยแนะนำซื้อ Origin ในฐานะ Top Pick อันดับ สาม เป้าพื้นฐาน สิบสอง เดือนข้างหน้า เท่าไหร่ครับ คุณโจ้ครับ
สิบสองบาทห้าสิบครับ
สิบสองบาทห้าสิบ สตางค์สำหรับ Origin Property นะครับ อันนี้ Top Pick อันดับ สาม นะครับ ขยับมาดูรองแชมป์ครับคุณโจ้ รองแชมป์ตกลงเป็นใครครับคุณโจ้ครับ
ครับเป็นศุภาลัยครับก็สำหรับตัวศุภาลัยเองจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อ
อืม
เราก็ชอบเขานะครับในเรื่องของความสามารถในการพัฒนาโครงการที่ดีและชัดเจนแล้วก็เป็นกึ่งๆเป็น pure play housing developer ในเมืองไทยนะครับซึ่ง ก่อนหน้านี้ที่เราอาจจะไม่ได้เลือกเขาเป็น top pick เบอร์ต้นๆเนี่ยจริงๆเราก็ชอบแต่ว่าไม่ได้เลือกเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเพราะว่ากำไรปีที่แล้วเนี่ยเขาสร้างฐานไว้สูงมากนะครับขณะที่ในส่วนของปีนี้เองเนี่ยการเติบโตของกำไรเนี่ยอาจจะเป็นในเชิงลบเพราะว่าฐานมันสูงเกินไปนะครับจากคอนโดที่เดิมจะรับรู้ปีนี้ก็ไปรับรู้ปีที่แล้วเยอะเนี่ย ดังนั้นเองเนี่ย การที่เขาจะโตต่อในปีนี้ก็ยากนะครับเราก็เรากับตลาดก็มองคล้ายๆกันว่ากำไรน่าจะติดลบลงนะครับก็เลยทำให้จะมีความเซ็กซี่น้อยกว่าคนอื่นที่มี growth นะครับแต่ว่าเราก็มีการ mark ไว้เหมือน remark ไว้เหมือนกันว่าเอ๊ะแต่ปีนี้ถ้ามาดูแผนการพัฒนาโครงการของศุภาลัยเองเนี่ยจะมีการเปิดโครงการมากขึ้นเป็นประวัติการณ์โดยเฉพาะโครงการแนวราบนะครับแล้วก็คอนโดที่เขาเป็น complete inventory ที่เสร็จแล้วพร้อมโอนก็มีเยอะพอสมควรหลายหมื่นล้านเพราะฉะนั้นถ้าเขาขายบ้านแนวราบได้ดี มากแล้วก็ในส่วนคอนโดมีการขาย inventory ได้ดีเนี่ยก็มีโอกาสที่จะทำให้ performance ของเขากลับมา turn มาใกล้เคียงหรือว่ามี upside to forecast ของทั้งเราและตลาดนะครับซึ่ง ในช่วงไตรมาสหนึ่งกับไตรมาสสองเนี่ยเขาก็ทำให้เราเห็นละนะครับอย่างอย่าง
อืม
pre-sale แนวราบไตรมาสที่ได้ หกพัน กว่าล้านเราก็ตกใจเฮ้ย
ครับ
โอ้เขาเก่งขนาดนี้เหรอนะครับอ่าเราก็ขอรอดูอีกนิดนึงว่าว่ามันจะ sustain หรือว่ามันจะมีอะไรเป็นพิเศษขึ้นมาหรือเปล่าเพราะบางไตรมาสก็จะมีบางอันที่กระโดดขึ้นมาปรากฏไตรมาสสองก็ยังทำได้อีก หกพัน กว่าล้านนะการเปลี่ยนฐานขึ้นมาอย่างที่ผมเรียนไปตอนต้นนะครับว่ามันมีการชิฟฐานขึ้นมาจาก
ครับ อืม
ปี หนึ่งเก้าสองศูนย์สองหนึ่ง presale รายไตรมาสสำหรับแนวราบเคยอยู่ สามพันห้าร้อย สี่พัน สี่พันห้าร้อย ปีนี้ขึ้นมาเป็น หกพัน นะครับก็แสดงว่าการ transform ตัวเองโดยการพัฒนาปรับปรุง product บ้านใหม่ ของเขาที่รูปร่างหน้าตาใหม่ฟังก์ชันใหม่แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยถ้าเราตามการทำการตลาดของเขาเนี่ยอายุเขาอ่อนลงเยอะ นะครับเริ่มเข้าถึงวัยรุ่น
อืม
channel ต่างๆเริ่ม effective มากขึ้นเพราะฉะนั้นก็เลยนำมาซึ่งยอดขายบ้านที่ดีโดยคงธีม value for money ไว้เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยศุภาลัยก็เป็นอะไรที่น่าจับตาขณะที่ราคาหุ้นปัจจุบันนี้ลงมาค่อนข้างเยอะมากนะครับตอนนี้ลงมาเกือบเกือบลบสาม standard deviation สำหรับ five year twelve month forward พี อี เพราะฉะนั้นถือว่าถ้าเกิดเทียบเขาเองเนี่ยเขาเทรดต่ำที่สุด
ครับ
ในกลุ่มเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เราคิดว่า
อืม
ราคาขณะนี้เนี่ยไม่สมเหตุสมผลกับ outlook ที่ดูดีขึ้นกับบริษัทนะครับก็เลยเลือกศุภาลัยเป็น
ครับ
top อันดับสองครับ
ครับ นะคาดการณ์ Dividend Yield ปีนี้ของศุภาลัยยังดีเหมือนเดิมไหม สักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ คุณโจ้ครับ
ครับดีขึ้นด้วยซ้ำไปครับปกติศุภาลัย Dividend Yield จะประมาณสักสี่ปลายห้าต้นนะครับจากราคาหุ้นที่ลงมาแบบนี้เนี่ยเราประเมินว่าจะอยู่ที่ หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับนะราคาปิดปัจจุบันครับ
อื้อฮือ ครับ คาดการณ์ Dividend Yield Dividend Yield ปีนี้ หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ สำหรับศุภาลัยนะครับ นี่คือรองแชมป์ในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์
ครับ
หลักทรัพย์กสิกรไทยแนะนำซื้อศุภาลัยในฐานะรองแชมป์กลุ่มอสังหาริมทรัพย์ แล้วให้เป้าพื้นฐาน สิบสอง เดือนข้างหน้าเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสี่บาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ครับ
ยี่สิบสี่บาทเจ็ดสิบห้า สตางค์สำหรับศุภาลัยนะครับ นี่คือรองแชมป์นะครับ เอาละครับ คุณโจ้ขยับมาดูแชมป์ของกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ Top Pick ตกลงเป็นใครครับ แอล เอช หรือเปล่าครับ คุณโจ้ครับ ตกลงเจ้าไหนครับเนี่ย
ครับ top pick เป็น เอ พี ครับเรายังชอบเอ
เอ้า
พี Thailand เหมือนเดิมครับ
ครับ ทำไมถึงเป็น เอ พี แล้วเบียด แอล เอช เอาไว้ไปไหนเนี่ย คุณโจ้เพิ่งบอกว่า แอล เอช เนี่ย เดี๋ยวไตรมาสสองเนี่ยงบจะดีทั้ง Year Year และ คิว คิว ไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมให้ เอ พี แซงขึ้นมาเป็น Top Pick เฉยเลยครับ คุณโจ้ครับ
จริงๆเราอาจจะไม่ได้พูดถึง เอ พี ก่อนหน้านี้นะครับอันนั้นคือเป็น snapshot ในไตรมาสที่สองซึ่งมันก็เป็นผล ละบุญที่เกิดขึ้นจากในอดีตแต่ถ้าเดี๋ยวเราดู pre-sale ของ แอล เอช ในไตรมาสที่สองเนี่ยเมื่อกี้อาจจะไม่ได้ลงรายตัวเนี่ยเขาอาจจะซอฟต์ลงมานิดนึงเพราะเขาไม่มีของขายนะครับเพราะฉะนั้นมันก็นำมาซึ่งไตรมาสสามของของตัว
อืมอืม
แอล เอช ที่อาจจะดีแหละแต่ว่าก็ไม่ได้ดีมากเท่ากับที่เราคาดไว้เดิมนะครับแล้วก็มีการ
อืม
delay การเปิดตัว Terminal ยี่สิบเอ็ด พระรามสามออกไปจนไปไปเป็นเดือนตุลาคมก็นิดนึงละนะครับแล้วก็โอกาสใน
ครับ
asset ในอเมริกาเนี่ยด้วยสถานการณ์ดอกเบี้ยที่ขึ้นแบบนี้ก็อาจจะไม่ได้เร็วเหมือนที่เราประเมินไว้เดิมเพราะฉะนั้นเรื่องดีๆต่างๆที่มีอยู่อาจจะมี macro effect ที่ที่ดัน
อืม
เรื่องราวต่างๆนี้ออกไปสัก หนึ่งถึงสอง ไตรมาสนะครับเพราะเนี่ย เราไม่ได้บอกเขาไม่ดีนะครับแต่ว่า short term catalyst ที่เคยเป็นบวกระยะสั้นเนี่ยมันอาจจะถูก shift ออกไปอันนั้นก็คือเป็นส่วนของ Land and House แต่ภาพทั้งปียังมองเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เรามองรายไตรมาส แล้วว่าแต่ละไตรมาสมันอาจจะไม่เหมือนกันจริงๆผลประกอบการจะดูเป็นรายปี
ครับ
นะครับก็ภาพทั้งปีของ
อืม
แอล เอช ยังดีเหมือนเดิมตอนนี้โรงแรมก็แน่นเหมือนเดิมนะครับก็หลายๆแห่งก็เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
เเรายังไม่ได้บอกว่าเราเราเราไม่ชอบแลนด์นะครับแต่ว่า short term อาจจะขอออกไปก่อนนะครับส่วน เอพี
ครับ
ที่เราเลือกเนี่ยจริงๆก็ เป็นเพราะว่าความสามารถในการพัฒนาโครงการของเขาเนี่ย ยังยืนระยะได้อยู่ นานเขายังเป็นเบอร์หนึ่งได้อยู่ยอดขายแนวราบระดับหมื่นล้านบวกลบเนี่ยถือว่า ยอดเยี่ยมมากนะครับแล้วก็ยังทำได้ต่อเนื่องทั้งทั้งที่การเปิดตัวโครงการใหม่ในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เยอะเมื่อเทียบกับภาพทั้งปีนะครับแล้วก็การที่เขาเริ่มกลับมาในส่วนของตัวที่เป็นเอ่อเขาเรียกว่าคอนโดมิเนียมมากขึ้นแล้วก็โครงการที่เปิดมาเนี่ยโดยภาพรวมๆก็ทำได้ดีกว่าตลาด
อืม อืม
นะครับก็เขามีการ study หรือว่าทำเรียนรู้ศึกษาความต้องการผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ปรับ product ทั้งราคาแล้วก็รูปแบบให้ตอบสนองกับ ลูกค้าหรือกลุ่มลูกค้าเป้าหมายเขาได้อย่างดีนะครับแบรนด์เขาก็ยัง strong มากเพราะฉะนั้นเองเนี่ยในมุมของ second half เองทั้งในเรื่องของ pre-sale แล้วก็ในส่วนของกำไรของตัว เอ พี เนี่ยน่าจะปรับตัวขึ้นดูดีมากนะครับแม้ว่าในไตรมาสสองอาจจะมีการผ่อนผ่อนชะลอชะลอลงไปบ้างก็เป็นไปตาม sector และราคาหุ้นที่ลงมาค่อนข้างเยอะเนี่ยจาก สิบสอง บาทนะถ้าผมจำไม่ผิดนะที่เป็น peak ของเขาเนี่ยลงมาต่ำกว่า
ครับ
สิบ บาทเนี่ยก็ลงมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้ลงมาเทรด พี อี ของตัว เอ พี อยู่ประมาณสัก ห้าจุดแปด เท่าก็ลบหนึ่ง standard deviation นะครับก็ถือว่าราคาไม่สูงนะครับเราคิดว่าช่วง second half ด้วย performance ที่เขาจะกลับมาดีมากๆก็จะเป็นตัวดันขึ้นแล้วก็ทำให้
อืม
หุ้นเนี่ยสามารถที่จะกลับมา outperform ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ เอ่อ คาดการณ์ Dividend Yield ปีนี้ของ เอ พี Thailand สักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ คุณ คุณโจ้ครับ
ครับ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับณ ราคาปิด เมื่อวานนี้ครับ
ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลักทรัพย์กสิกรไทยเลือก เอ พี Thailand เป็น top pick ในหุ้นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ แนะนำซื้อ เอ พี Thailand เป้าพื้นฐาน สิบสอง เดือนข้างหน้า เท่าไหร่ครับคุณโจ้
สิบสองบาทสามสิบสตางค์ครับ
สิบสองบาทสามสิบสตางค์นะครับ คุณโจ้ครับ ที่บอก สามบวกหนึ่ง อีกหนึ่งเนี่ย เอาไว้เอาใจสำหรับคนที่รับความเสี่ยงสูงหน่อยหรือเปล่า สำหรับกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ ใครรับความเสี่ยงได้เยอะหน่อย คุณโจ้พอมีแนะนำบ้างไหมครับเนี่ย
ได้ครับ จริงๆก็มีหุ้นอีกอีกหนึ่งบริษัท ซึ่งเราเห็นสัญญาณนะครับเราเห็นสัญญาณการฟื้นตัวนะครับหรือการ recover ของผลประกอบการนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาโดน pressure หนัก มากจากหลายเรื่องเลย ทั้งในเรื่องของการเปลี่ยน shift การเลื่อนของ demand จากบ้านจากคอนโดมาบ้านแนวราบจากโควิดอะไรก็แล้วแต่จาก แอล ที วี จาก foreign demand ที่ลดลงนะครับและการที่เขาเป็น เขาเรียกว่า key player ในคอนโดมิเนียม product เนี่ย มันก็ทำให้เขาเนี่ยมีประเด็นปัญหาพอสมควร แล้วก็จะมีโครงการคอนโดของเขาอันนึงใหญ่ๆ แถวแถวอโศกนะครับที่มีประเด็นการ ฟ้องร้องกันเกิดขึ้นเกี่ยวกับการขออนุญาตก่อสร้างที่อาจจะไม่ได้ตรงตามกฎหมายหรือเปล่า ก็อาจจะทำให้โครงการนี้เนี่ยมีปัญหา ซึ่งก็สงสารผู้ที่อยู่อาศัยในในในตึกนั้นนะครับ ว่าท่านก็ได้รับประเด็นปัญหาว่าเอ้ยฉันซื้อของที่ เดี๋ยวพัฒนาโดยโดย developer ชั้นนำแต่ทำไมมันมีปัญหาเรื่องพวกนี้เข้ามาก็อยู่ระหว่างกระบวนการทำความเข้าใจตกลงกันในส่วนของศาลอยู่ว่าศาลท่านจะมองยังไงนะครับ ก็กับกับความขัดแย้งตรงนี้ก็คือตัวอนันดานะครับ ราคาหุ้นก็มีการปรับตัวลดลงมาค่อนข้างรุนแรงต่อเนื่องยาวนาน แล้วก็มานอนในส่วนของตัวที่ที่ใกล้ๆแถวๆบาทหนึ่งอะไรบวกลบนะครับ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในมุมของ valuation เองเนี่ยก็ถือว่าต่ำเกินไปนะครับ จริงๆถ้าถ้าไปดูสิ่งที่ที่เขาเคยดูเนี่ยถ้าดู พี อี ก็อาจจะดูลำบากนิดนึงเพราะว่าเขาก็ติดลบมาสักพักหนึ่งแล้วในมุมของกำไรเพราะว่าด้วยสถานการณ์ภาพใหญ่ที่ถูกกด แต่ถ้าเรามาดูในมุมของตัว book value จริงๆของเขาเนี่ยอยู่ประมาณสักสามบาทกว่าเนี่ยเทียบกับราคาปิดมันห่างกันค่อนข้างเยอะ มันเทรดแค่แบบจุดสามเท่า book เองนะครับ แม้ว่าเราจะมีการ adjust ในมุมของ perpetual bond ที่เขาถืออยู่ออกไปนะครับเป็น adjust book value มีการเอาประเด็นปัญหาของตัว Ashton อโศกออกไป เก้าสิบ สตางค์นะครับรวมทุกอย่างเนี่ยมันก็ยังได้ในส่วนของ adjust book เนี่ยประมาณสักหนึ่งบาทห้าสิบ บาท สี่สิบแปด บาท ห้าสิบ แถวนี้อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาปิดที่ที่ที่ต่ำกว่าตรงนี้พอสมควรก็ถือว่าเป็นอะไรที่รับรู้ประเด็นปัญหาไปเยอะแล้ว ขณะที่ถ้าเกิดไปดูผลประกอบการของเขาเนี่ย
อืม
เอ่อเริ่มส่งสัญญาณการฟื้นตัว ทั้งในเรื่องของคอนโด demand ที่เริ่มกลับมาหลังจากที่เราเริ่มมีการเปิดประเทศ แล้วก็กลยุทธ์ของทางกลุ่มบริษัท Housing ที่หันมาพัฒนาโครงการแนวราบมากขึ้น แล้วก็ทำได้ค่อนข้างดีกว่าเดิม หลังจากที่ได้ ซี อี โอ ท่านใหม่นะครับคุณประเสริฐแต่ดุริยสาธิตเราก็ค่อนข้างให้เครดิตท่านเนี่ยในมุมของมีประสบการณ์ในธุรกิจนี้มานาน แล้วก็ทำขึ้นมาได้ดี ก็มีโครงการใหม่อาเทลพระรามเก้าขายได้ดีเป็น high-end ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อาจจะมี line up ที่ที่ฟื้นเพราะเราก็เลยบอกว่าเออตอนนี้ราคาหุ้นก็อาจจะยังอยู่ในอยู่ในกรอบที่รับรู้ประเด็นปัจจัยลบอยู่ แต่
ครับ
เราก็บอกว่าเออมันมีสัญญาณแล้วนะ อยากให้นักลงทุนถ้าเกิดใครสนใจติดตาม ถ้าประเด็นสองเรื่องนี้ผ่อนคลายไปในทิศทางที่ดีเช่น ยอดขายบ้านแนวราบดีคอนโดเริ่มมี margin ที่ดีขึ้นอ่ามันก็จะเป็นในเรื่อง operation ที่มันกลับมาเป็นกำไร
อืม
ซึ่งเราคิดว่า คิว หนึ่ง เนี่ยเป็น bottom ไปแล้ว คิว สองอาจจะขาดทุนแต่น้อยลงแล้วก็ค่อยๆ
ครับ
turn เป็นบวกนะฮะนี่คือเรื่องที่หนึ่งกับเรื่องที่สองก็คือตัวประเด็นแอสตันอโศกซึ่งเราไม่สามารถที่จะทราบได้เลยไม่สามารถก้าวล่วงได้เลยว่าศาลท่านจะออกมาเป็นในรูปแบบไหน แต่มันก็มีออกมาโอกาสได้สองหน้าก็คือชนะกับไม่ชนะถ้าไม่ชนะ
อืม
ใน valuation มันก็ได้รวมประเด็นความไม่ชนะตรงนั้นไปอยู่แล้วคุณอาจจะลงไปนะครับจากเรื่อง sentiment ต่างๆแต่ว่ามันก็ไม่ได้มันก็คือรวมไปแล้วแต่ถ้าเกิดชนะขึ้นมาอันเนี้ยมันจะมีตัวบวกกลับ ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็จะทำให้
อืม ครับ
perform ได้ดีมากๆเพราะเนี่ยก็ก็กำลังจะบอกว่าสำหรับ risk lover เอ่อ investor นะครับชอบความเสี่ยงสูงเนี่ย บน downside ที่อาจจะมี protection ในมุมของ valuation อยู่ในระดับหนึ่งเลยเนี่ยก็อาจจะมามองที่อนันดาว่าเป็นหุ้นที่น่าสนใจในเรื่องของการ recover ขึ้นมาได้เช่นเดียวกันนะครับ
ครับ หลักทรัพย์กสิกรไทยแนะนำว่าอนันดาเป็นหุ้นน่าสนใจสำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้สูงนะครับ แนะนำซื้อสำหรับคนรับความเสี่ยงได้สูงนะครับ เป้าพื้นฐาน สิบสอง เดือนข้างหน้าของอนันดาให้ไว้เท่าไหร่ครับ คุณโจ้ครับ
บาทสี่สิบแปดครับ
บาท สี่สิบแปด สตางค์ในกระดานบาท ยี่สิบเจ็ด <laughs> นะ เหลือแก็บประมาณ ยี่สิบเอ็ด ตังค์เลยนะครับ สำหรับอนันดานะครับ นะ สรุปนะครับ สามอันดับ อันดับ สาม Origin อันดับ สอง สุภาลัย และอันดับ หนึ่ง เอ พี Thailand แล้วก็แถม นะ อนันดาสำหรับท่านที่รับความเสี่ยงได้สูงนะครับ สำหรับโปรเดือน เจ็ด ครับ Money Plus Online ศูนย์ศูนย์เก้า เล่นหุ้นแบบไร้ใจทำกำไรไม่ยากก็จะได้รับสิทธิ์เสื้อฟรี หนึ่ง ตัว ไซส์ เอส เอส ถึง เอ็กซ์ แอล หรือรับหนังสือลงทุน หนึ่ง เล่ม มีจำนวนจำกัดนะครับ เล่มนี้ผมชอบมาก แล้วถ้าใครประสงค์จะลง เอ็ม พี ออนไลน์ ศูนย์ศูนย์เก้า หลักสูตรที่กำลังเปิดอยู่เนี่ย และชมย้อนหลังหลักสูตร ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ถึง ศูนย์ศูนย์แปด เขาเรียกว่าโปรคู่ เลือกหลักสูตรล่าสุดหนึ่ง แล้วก็ไปเลือกย้อนหลักสูตรที่ผ่านมาแล้ว หลักสูตรใดหลักสูตรหนึ่งก็ได้อีกหนึ่งนะก็จะได้รับไม่ต้องเลือกเลย รับทั้งเสื้อแล้วก็หนังสือเลย แล้วก็ราคาจะพิเศษสุดๆด้วย สนใจเชิญนะครับ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัว สนใจก็เชิญได้เลยนะครับ